ผู้ก่อตั้งวิกิลีกส์มอบตัวที่ลอนดอนลั่นไม่ยอมถูกส่งไปสวีเดนหลังเจอหมายจับข้อหาข่มขืน อภิสิทธิ์โชป่าทุ่ม ห้าพัน ล้านอุ้มสามกลุ่มอาชีพสั่งพาณิชย์ตรึงราคาสินค้าถึงสิ้นปีขณะที่กระทรวงพลังงานเล็งลดราคาดีเซล หกสิบห้า สตางค์ บอลไทยหมดลุ้นอีเหนาซัดสองจุดโทษพลิกแซงชนะ สองหนึ่ง เขี่ยไทยตกรอบศึก เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิคัพ สองพันสิบ
อาองค์สุฤษีมีธรรมสอง ปกครองอย่างทรงพระเมตตา
ดุจบิดรเราประชาทุกร้อนใดๆกลายมาโอบาเป็นดังฝน ดับไฟ
ภูมิใจไทยร่วมร้อยหัวใจร่วมไฟร่วมหวัง ภูมิพลังแผ่นดินทินนี้ยิ่งใหญ่
ภูมิประวัติ ประชาชาติภูมิไทย ภาคภูมิประชาชัยภูมิพลังแผ่นดิน เทิดไทยนบน้อมเทิดทูนแทนเนื้อกล้าว สรานนาหนาวหากไทยสุขล้ำสุขยิ่ง เกิดแล้วพิทักษ์เพศภัยพ่ายแพ้สิ้น นาวมินทร์มหาราชาภูมิพล
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่สยามเช้านี้นะครับสวัสดีคนไทยทั่วโลกด้วยอรุณสวัสดิ์นะครับทั้งสองท่าน
ครับ
ค่ะ
ด้วย
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้พร้อมหน้าพร้อมตากันสักทีนะคะ
สักที <laughs> เป็นไงครับคุณวีพันธ์
ฮะ มีเวลาเปล่าเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
เหรอ
โอ้โหยาวเลย
เอ อยาว
ได้เลยเหรอ
ว่าข่าวดีกว่าแหม
คุณผู้ชมครับเรื่องของการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ ห้า ธันวาคมยังคงมีอย่างต่อเนื่องนะครับโดยเมื่อวานนี้ในส่วนของรัฐบาลก็เป็นเจ้าภาพนะครับในการจัดกิจกรรมขึ้นที่บริเวณภายในทำเนียบรัฐบาลหน้าสนามหญ้าตึกไทยคู่ฟ้าภายใต้งานสโมสรสันนิบาตเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษานะครับโดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินมาเป็นองค์ประธาน
ค่ะ
ในการเปิดงานนะครับโดยเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วย สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีและพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศ สิบเก้านาฬิกาเสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่งถึงยังบริเวณทำเนียบรัฐบาลนายกรัฐมนตรีอภิสิทธิ์เวชชาชีวะและภริยาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จนะครับ โอกาสนี้นะครับทางรัฐบาลก็ได้กราบทูลเชิญพระบรมวงศานุวงศ์เชิญองคมนตรีคณะรัฐมนตรีนะครับประธาน สภาผู้แทนราษฎรวุฒิสภาศาลฎีกาตุลาการศาลรัฐธรรมนูญศาลปกครองนะครับรวมไปถึงข้าราชการการเมืองข้าราชการตุลาการข้าราชการพลเรือนมูลนิธิสมาคมการกุศลรวมไปถึงสื่อมวลชนด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์บรรณาธิการหนังสือพิมพ์แล้วก็สื่อมวลชนจากต่างประเทศ สามพันหกร้อย กว่าคนทั้งสองท่านเมื่อวานนี้นะครับที่ทำเนียบรัฐบาล โดย ทางรัฐบาลนะครับหลังจากที่ นายกรัฐมนตรีได้กราบบังคมทูลขอพระราชทานพระราชานุญาตกล่าวถวายพระพรชัยมงคลเสร็จสิ้นแล้วนะครับนายกรัฐมนตรีได้เป็นผู้นำในการกล่าวคำว่าทรงพระเจริญสามครั้งแล้วก็ดื่มถวายพระพรชัยมงคล นะครับจากนั้นก็เป็นการแสดงสายธาราภปรทรงพระเจริญรำถวายพระพรชุดเถลิงพระเกียรติฟุ้งฟ้าลืมตรบแหล่งล่าโลกล้วนสดุดีมีการแสดงพลุดอกไม้ไฟ แปดสิบสี่ นัดนะครับ จบการแสดงเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีก็เสด็จพระราชดำเนินไปประทับรถยนต์พระที่นั่ง นายกรัฐมนตรีและภริยาส่งเสด็จณรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินกลับนะครับ
ค่ะ
งานเมื่อคืนนี้ สิบเก้านาฬิกาท้องฟ้าก็สว่างไสว ด้วยความสุขอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
นะครับ
ส่วนก่อนหน้านี้นะคะเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสิบห้านาทีท่านนายกรัฐมนตรีอภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็ได้เดินทางไปเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการถวายพระพรออนไลน์ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะคะที่ทางกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารหรือ ไอ ซี ที จัดทำขึ้นซึ่งสามารถเข้าไปถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไนน์ ฟอร์ คิง ดอท คอม ปรากฏว่าตั้งแต่เริ่มต้นเปิดเว็บไซต์นี้นะคะให้คุณผู้ชมหรือว่าประชาชนทุกๆท่านเนี่ยสามารถถวายพระพรได้ตั้งแต่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนไปจนถึง เจ็ด ธันวาคมมีประชาชนลงนามถวายพระพรถึง สองล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยสิบเอ็ด คนนะคะซึ่งคุณผู้ชมยังคงสามารถลงนามถวายพระพรได้ไปจนถึงสิ้นเดือนธันวาคมนี้ด้วยนะคะ
ครับโดยนายกรัฐมนตรีนะครับเป็นผู้ร่วมถวายพระพรเป็นคนที่ สองล้านเก้าแสนหนึ่ หมื่นสามพันสองร้อยสิบเอ็ด นะครับแต่ว่านายกรัฐมนตรีบอกว่ายังสามารถร่วมถวายพระพรออนไลน์ได้ต่อเนื่องไปอีกจนถึงสิ้นปีนี้นะครับสิ้นเดือนธันวาคมนี้นะครับโดยผ่านหน้าเว็บ
ค่ะ
ทุกกระทรวงทบวงกรมนะครับของรัฐบาลแล้วก็รัฐวิสาหกิจรวมถึงเอกชนนะครับก็ยังคงเดินหน้าต่อได้นะครับสำหรับการถวายพระพรนะครับ
ง่ายนิดเดียวนะครับท่านแค่
นะ
ค่ะ
คลิกเข้าไปนะฮะไม่ต้องลำบากเดินทางเลยนะฮะแล้วก็สะดวกมากเลยนะครับเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่หนึ่งครับคุณผู้ชมครับแล้วเดี๋ยวกลับมายังมีเรื่องการเมืองของอดีตนายกทักษิณจะเดินทางไปสหรัฐอเมริกา
ครับ
ค่ะ
แล้วก็มีเรื่องที่พ่อค้าแม่ค้าบุคคลที่อยู่นอกระบบแรงงานในระบบของรัฐนะฮะ
ค่ะ
วินมอเตอร์ไซค์แท็กซี่พ่อค้าแม่ค้าหาบเร่แผงลอยต้องกลับมาฟังหน่อยนะครับรัฐบาลเขาจะอัดฉีดเงินกู้ไปสู่ท่านด้วยระบบวิธีการยังไงเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับ